มันไม่ง่าย
โอ้ยเสียดายเลย
เอาไปสอนเราไปอัน
ไปซ้อมแล้ว
นี่นะให้เพิ่นสอนให้
ไปเพิ่นยกลิ้นยกหยังพูดแล้วเนาะอีพอมันเศร้า
ให้เพิ่นยกให้เพิ่นยกให้
เจ้าเบิ่งสามสิบสองปีเจ้าว่ามันโดนบ่
แม่นดูแล้วอันนั่นได้ให้เนาะ
อืมโดนแล้ว
สามสิบสองปีกว่าๆพุ่นแล้ว
โอ้ยมันก็
เก็บไว้ได้ให้เนาะ
มันมันเกินไปแล้วนั่น
ไหว
อืม
อืม
เก็บไว้ได้ให้
อืม
ก้าวไว้ยังสั้นแล้วอีแม่
อืม อ๋อ ขึ้นตัว
ศพแค้นนี่ก็พาแม่ปั๊มให้เด้หนึ่งแม่ซื้อเอาบุลืมแล้วนี่
อืม
โดนแม่ก็ไปแล้ว
อืม
ปล่อยเบิดสุคนแล้ว มีผู้ใดอยู่จากคนอีพ่อข่อย ตกจังว่าอันเว้ากับหมูสวยสนอกตกมาเดี๋ยวนี้ย่านตายตะกี้บ่ย่านอีแม่สู่หลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่โอ
อืม
อัน้เล่าได้ไว้
ยคุณคุณ
อืม
รู้มือว่านี่ ย่านตายสิ
อันนี้มันเสียงเสียงเจ้าไม่ได้แล้ว
ให้เราอะไรไงเอาให้เราอะไร
บ่ได้มันนอน
พออะไรหน่อยเราอะไรเสียงไงเอา
บ่ได้ โอ้ละเนาะซ้ำนี่แล้วจังสิได้
บ่บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นนี่มัน
อะไรจะอ่านหนังสือได้อยู่
เอออันนี้มันบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นได้สุดแน่น
โอ้โห
บ่สุดแน่นบ่สุดแน่นแล้วเด้อ
โอ้ยละเนาะผุนมันเสียงใหญ่มันบ่ได้ดอก
แล้วก็สุดแน่น
บ่เป็นตาฟัง
เอา ขนาดนี้เรายังรับไม่ได้เจ้าก็ฟังเหตุฟังผลเลย
บ่ได้ ลำบ่ได้แม่มันบีบเสียงมันมันบ่เป็นตาฟังเลยละสู่เฮาลำเป่าบ่ได้
เนี่ยลำกอนอะไรเนี่ยลำกอนอะไรเนี่ย
โอ้ยคันลำเป่าได้คันลำใส่แกนได้มวนโพดเนี่ย
อืม
เอาอันนี้คันโอ้ยนอพี่นับแต่ฟังเด้อเกี่ยวไปลำเกี่ยวเกี่ยวย้อยมาน้อแฟนเลยเพียงสลับสับสอยให้ฟังแล้วอร่อยหูนี่มันบีบเสียงเด้เนี่ยแม่
เออ
มันบ่ได้เสียงธรรมชาติ
แม่นมันเสียงหน่อย
จ้ะ
ขันขันที่ลำ
มวนไหลแล้วเป่าสุดสะแนนลำเกี่ยว
แฉแฉมันก็พอได้อยู่ เออ
เอาลำเกี่ยวลำ แล้วก็
เอาว่าจากน้อยสั่นอีพอต้องว่าจากน้อยม้วนเป็นได
นี่อะไรม้วนเนี่ยถึงม้วนเนี่ย
เสียงบีบเนาะ
มันบีบเสียงเนาะ
มันบีบมาละมันบีบละก็จะไปตัดไม้
เอาวันนี้ไปโอ้ยเนาะพี่นับแต่ฟังบทเกี่ยวไปลำเกี่ยวเกี่ยวย้อยสลับสับสอยให้ฟังแล้วอร่อยหูสาวสำลิดมาพวกพอยอดสู่ไปสู่เพื่อนบัวเขาเมาคือก่อยไอ้เมยมืนยืนเสือเต็มที่เด้อทั้งน้องสตีนางตั้งบ่เทียง บ่ได้ดอกพ่อมันบีบเสียง
อืม
มันบ่ลง
ถ้าเป็นแช่นแพ้กว่านี้มันก็มวนพวดปุ่นแล้ว
มันมันแหนบอัดอัดอยู่เนี่ยเออเราเป่าหยอดแกนมัน
เออ
พอแล้วไงมันเลย
แต่กี้ลุงแก้วบ้านหนองเชียนสร้างเป่า
กูเจ้าพ่อตัวเจ้า
จำบ่ปานนี้
โอ้ย
เนี่ย
ก็ลุง
เจ้ากูจักอยู่น้ำกันกับกูเมื่อ
เราก็ ก็ยายแก้วอันบ้านหนองมะกือ
เออ
เราปานนี้ก็ไอ้เย็นสมัยตะกี้หมอแค้นลำดับหนึ่งอีพอ
เออแม่
เออ
เป่าเกี้ยวอยู่ สุดยอด
เดี๋ยวนะ
จ้า
ก่อน
พอลำเกี้ยวเนี่ยดูตัวแสงโลกกระจอกว่าได้
ที่
จะพ้นหมอแค้นแสง
แล้วเขา
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยนกแสงนกกระจอก
ได้ยินอยู่แต่ว่าบ่ได้ล้ำเราบ่ได้เป่าได้เป่าแต่ลุงแก้วบ้านหนองแก้นสร้างนี่ก็ตายแล้ว
เออ แก้วก็เคยไปน้ำกันพ่อแห้ง
ไอ้เย็นก็ตายแล้ว
อาไอ้แก้วนี่
ลุงแก้วบ้านหนองหัวสือก็ตายแล้วซุ้มเป่าแขนมวนมวนแม่
ก็ไปอยู่น้ำกัน
ตายเบิดแล้วบ่เหลือ
เท่าแก้วเนี่ยก็ไปอยู่น้ำกันกับบ้านอาจูมท้อง
จ้า จ้า
เราก็ไปเฝ้าให้อาจูม
อืม
ครับ กลุ่มท้องกับ
ตายไปแล้ว
เย็นเพื่อนอยู่แต่บ่ได้สนิทสนมกัน
โอ้ยเสียนี้พูดอ่ะซุ่มนี่ก็ได้
ตายเพื่อแล้วล่ะ
ตายเพิ่งผัวทั้งเมีย
เดี๋ยว ท่า
อันถ้วยนี่ใบนี่กะ
เดี๋ยวแต่คุณยายท่าน
เอาอีแจ้งมันยังบ่บูมเหรอเฮ้อเฮ้อ
กับอันเปิดสำนักงานคุณเมียหนูเกตศูนย์สงเคราะห์ชุมแพเนี่ย
เออเอาเอาเงา
เออเดี๋ยว
ได้ถ้วย
ไอ้แจ้งสว่างไหม
พี่แก้งเนี่ยบ้านอันเนี่ย
เออบ้าน
บ้านนั้น
บ้านสาวัตถีบ้านยิ้วเนี่ย
เออธารทีพี่แก้งเรื่องกันหู้จักกันดีโพดกับพี่แก้งอ่ะ
เออ เออ เออ
ไปได้มาสิหัวจักกันอยู่
เออแปลเบิดด้วย
ยังบ่บัดนี้ เอาสิยังบ่ล่ะนี่แม่ก็บ่ได้เห็นจักเทีย
น้ำเกี่ยวเนี่ยมันมวนกว่าหน่อย แต่ว่าละมวนดีหลีเป็นผู้ชายบ้าเนี่ย หมอลำมานั่นบ้านอัน
แล้วเราเขาพระ
คนผู้เขียวนี่ล่ะหมอลำผู้เขียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อกูเอ้ย
ผู้ใดเนาะผู้เขียว
หยอดแค้นใส่นี่ปนึกเอาแลนไหลเอาเลย
หมอลำสงัดน้อยบ่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะไอ้งัดไอ้งัดไอ้งัดนั่นล่ะ
ตายเบิดแล้วล่ะ
อ่า
ไอ้งัดอ่ะ
พ่องัดนี่ฉันก็ได้ล้ำใส่
เออ
อ่า
หมอลำบุญสูงบุญเสงตายเบิดแล้วล่ะ
เออ
อ่า
หมอลำอัน
ตายบ่เหลือยังวะ
บุญเลี้ยงวรวัฒน์หมอลำสำเนียงน้อยแนวถาวรแล้วก็
เอาเลี้ยงปลาโคกสูงอ่ะ
ตายเบื่ออันยังถาวรก็ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีพอ
เอาตะเวียงกันเลี้ยงเอาเลี้ยงกันตายสิ อืม เราสงตายยังกันตายบ้านบางโคกสูงอ่ะ
บัดนี้ก็อัน ตายเบิดแล้ว
โอ้ยหูจักเบิด
จ้ะบัดนี้การหมอลำโอซาก็ตายแล้ว
โอ้
ลุงโอนี่ก็โอ้ลำเกี่ยวสุดยอดเลยอีพอ
อืม
ลำโอซา
ไอ้งัดเนี่ยมันมันละมวนอ่ะละมวนคักๆอ่ะ
อาจารย์เสน่ห์สัมมาก็ตายแล้ว
เย่เออ
อาจารย์เที่ยงก็ตายแล้วเมียแล้วตายเบิด
โอ้
อืม พอย่างเดหมอลำโต
เอา ทั้งตายบ่หลังนาเนง
เอามากระเท่าเนาะ
อ้วนก็อายุหลายแล้วเนาะอีพอพี่สงกาเปลี่ยนทั้งใดบูว่าเห็นนะแต่พี่สงกานี่ก็ลื่นกัน
จังตายตัว เจ้
เนี่ยอันบ้านอันเนี่ย อันอัน ไอ้ยังกว่านี้เนี่ยบ้านเทียนทั้งบ้านเทียนเนี่ย ไปล้ำปีล้ำไปประกวดขอนแก่น
เอาสงกาบ้านนั้นยังอ่ะ
สงกานิวบรรทศสุดยอดได้การล้ำผู้เขียวเกี้ยวอ่ะ
เออเออเอาบ้าน เขาไปอัน ภาคบ้านนั้นนี่แม่ เขาไปอันวัดตลอดเอาเรื่อยเรื่อยบ้านแทนมันม่อนไปเดี๋ยวนี้
นั่นล่ะอีบอนั่นล่ะ
อืมต่อสงกา
พี่สงกา
เออ
บัดนี้กับพี่ท้องเลี้ยนนี่ก็เรื่องกันเมียอาจารย์จรูน
เออ เออ
ล้ำประกวดขอนแก่นกับพี่ท้องเลี้ยนละได้ที่หนึ่ง
อืม
หมอลำทั่วประเทศไทยคะแนนฉันก็อยู่อันดับสาม
แม่นหมอลำท่องเรียนลำมวนตลอด
อืม
อืม
นางไงนางจริง
พี่ท้องเลี้ยนสีคำเวียงเมียอาจารย์จรูนเมีย
บ่ต่อต้องเนี่ย อืม
บ่ผู้ชายแม่
บ้านเป้า
อืม
ชื่อว่าในตัวผู้ชายต้องรีบ
ตายแล้วล่ะ เราเป็นโรคเอามาพื้นมาพาด
ต้องรีบหรือยัง
อันอีหยังผู้สนาเลือดผู้ซ้ายน่ะ
เราเลยตาย
ฉันก็ลืม
ว่าต้องรีบเป็นเสือ
อ๋ออัน ลำ บ่บ่อัน
ปะล้ำล้ำที่แรกนั่นล้ำใส่กันกับอาจารย์นี่อย่างน้ออยู่อันน้ำฟอง กันล้ำประกวดทีวีซองซีตะกี้ รอบสองล้ำใส่กันกับหมอลำหมุนสิง
อืม
มันต้องล้วนจะมามันต้องล้วน
พ่อล้วนนี่หูจักแต่หมอแคนโอ้ท้องล้วนหมอลำตี เดี๋ยวเดี๋ยว
ดำดำผมกูดดอก ผมกูดดอกผมเล่า
คือคือใจแล้วมันก็จำบ่ได้เนาะ ก็พ่อสุนทรตะกี้ไปล้ำกับอาจารย์ก็น้ำก้นเป็นไปล้ำตลอด
คุณทอดใช้โรงเรียนสิ
สุนทรใช้ลุงเลี้ยงเนสนาเลือด
อืม อืมนั่นละนั่นละ
การประกวดได้ อันถวยอัน เกียรติยศถวยตุ๊กตาทองคำฝังเพชรรอบที่แรกของหมอลำประเทศไทย
อืม
คู่กับอาจารย์โสภานิมาลา
เห็นหน้า
โอ้ยเศร้าด่วนเลย
โอ้
เอกเอกเอกราชชาติไทยศรีวิไลรุ่งเรืองชนบทในเมืองเจริญทั่วถึงกัน รัฐบาลปักกรุงได้ชักชวนมวลชนทุกจังหวัดอำเภอทุกหมู่บ้านตำบลพัฒนาในท้องถิ่นของตนสร้างถนนหนทางสร้างบ่อน้ำเมืองฝ่ายเพื่อความสุขสบายในท้องถิ่นของตนดินแหลมทองเป็นของไทยทุกคนมีจนมาทำลายเราย่อมตายเพื่อชาติรักษาเอกราชชาติไทยให้ดำรงคงไปสัวสิ้นดินสลายสู้มือนี่ขั้นศัตรูมันหลายมาทำลายชาติไทยเล่าความใจสามัคคีบทขยี้มันไปให้สิ้นซากสิ้นง่ายคนไทยเอ่ย สำเนียอีพอล้ำก็ได้
เออ
สมัยตะกี้ล้ำแต่ก่อนความมนิดได้พอ
มันแมนแล้ว
แกงเออแต่สมัยกันเป็นสาว
เออ
อืมเอออัน สมัยนี้ยุคนี้เขาเอิ้นยุคความเจริญสารเสริญสามัคคีต่อกันสันเสียบ่ได้เสียเมืองบ้านเสียเมืองบ้านแผ่นดินไทยส่วนใหญ่คนฟังเอ้ยรักษาเอกราชไปสมัยนี้พัฒนารัฐบ่ได้ลาสามันคิดการไปโครงการจัดนั้นเด้อจัดนั้นเงินงบประมาณส่วนเงินสิมาสั่งปีหนึ่งหลายพันล้านหลายพันล้านที่โครงการคิดอ่านงานทุกอย่างถูกสิ่นมันทำเพื่อเพื่อพวกเราเดี๋ยวดีเด้อเดี๋ยวดีองค์บาทเจ้าเป็นประมุขของไทยโอ้ยนอพอก็แก่ประชาชนละช่วยเหลือเต็มที่ออกข้ายามหาเยี่ยมยามหาเยี่ยมประชาชนบ่ต้องห่วงราชินีในหลวงโอรสธิราชเจ้าปกครองตูมสูมเย็นคิดเบิ่งดูรัฐบาลละกะเฟนเท่าทั่วอาณาจักรเดี๋ยวนี้แห่งเจริญเอาเอาไว้ซ้ำนี่สักวันได้หลายก่อนที่ดอกเอาจอเอแกะ
โอ้จะไหนสิได้แค้น
มันต้องล้ำใส่แพ้สิบเอ็ดอีเมอืม
ดีๆมาเป่าใส่น้อย ก็ถึงแล้วเรื่องอะไรก็หันใจใจกับเจ้ามันลงแล้ว
อืม
เออย้อนเอาอย่างเดียวเลย
ต้องเอาซ้อมเอาไปสอบเอา
เออ ต้องเอาแค้นเราไปสอบ
พอ
เอาเอาแค้นตัวของเราได้แหละไปสอบ
เป่าเกี้ยวนี่โอ
เออ้
ยสมัยแต่ยี่กี่อีพอล้ำดากันล้ำศาสตร์กันนี่กัน
รับประชัน
โอ้ยจ้องใส่กันพุ่นดิ
เออ
ปั่นกำกำปั้นใส่กันเด้พอ
พูดละ
เกี่ยวยังซี่กะขันเกี่ยวผู้ต่อสู้กะโอ้ยงามหลายผู้ดีหลายขันบอกให้เขายิ้มเขาบ่ยิ้มก็เอาเกินยิ้มพุ่นเด้จังขยับไปได้
เออ
ขันเกี่ยวผู้บ่าวเลาะเวทีก็เอาจนนั่นขันสมมุติเห็นเจ้ายังซี่มานั่งฟังเขาเบิ่งโอ้ ไอ้นี่เป็นตะมักผู้ตัวเกี้ยวรถได้รถเงินที่พึ่งบ่ได้หลายพอบาทสองบาทห้าบาทสมัยตะกี้
เออ
อืม
นี่แค่เราหลวงเดี๋ยว
สมัยตะกี้
เออหลวงเพีย
อืม
นี่ดวงเนี่ย
นี่เอาดวงใหม่เออดวงนี้เป็นดวงเก่า
แส
คันเฮ็ดได้ก็เอาไปเบิดโลด
เนี่ยนะแค้นดวงเรา
ให้ลูก
เดี๋ยวเบิ้ง
ให้ลูกไปร้านไปซ่อมให้ติแม่
เออไปซ้อมคันเฮ็ดได้ดวงนี้ยกให้เนี่ยเอาไปซ้อมดวงนี้ลังเทียมีผู้อยากล้ำใส่ยกให้ย้ายเอาแต่ดวงนั้นเออให้ไปซ้อมให้เนี่ย
เนี่ย เออ
โอ้
แค้นลิ้นเงินเดี๋ยวเราสิหูจักโลดว่าแค้นเราน่ะ
พอมึงดูอ่อนน้อยพอมึง
แม่นแม่นแม่นเราหูจัก
จ้า
เบาเบา
มันแพ้สิบเอ็ด
มัน
โอ้ขันแม่นขันแม่นขันแม่นมามื้อเช้าเป็นเฮาได้
มัน
ได้ไปพร้อม
ได้มาพร้อมเลยเด้นี่
เนาะ
ก็บ่ฮู้แล้วอี
น่ะ
ไปพร้อม
พ่อข่อย
แหนว่าดังหลายลูกเลยบ่ดัง
อืมเบิ่งอยู่อีพ่อลิ้นมันก็บ่ได้ยกเนาะ
เนี่ยมันน้อยเนี่ยไปมันอันนั้นบ่ได้เนี่ยมันเสียงหน่อย
เนี่ย
ไป
มันดันผู้เฒ่าดัน
เอาเลี้ยงอ่ะเลี้ยงวรวัฒน์เนี่ย กับคืนนั้นมันกันยอมมูลเลยเลย
อืม
มันอันนั้นแห้งมัน
ลำน้ำกันแล้วคู่กัน
มันลงมันอันนั้น
หมอลำสังวาน หมอลำสังวานดาวเหนือมื้อนี้ได้ลำเบิดพุ่นไปลำอันหลวงปู่ชอบเพิ่นจ้างไปอันบงบ้านบงอัน
เอาไปความ
อันอันผู้เรือพุ่นอีแม่
ดวงเล่าให้เอา
อืม
เอาเอาไว้ไว้
ไปลำใส่กันนะ
สาธุ
เออแค่ตัดกันเบิดแค่มื้อนี้
รำดีให้เว้ย
แต่เฮาก็บ่ดีดอก เพิ่นน่ะ มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่นมากอยู่เสียงดังเสียงแกง
จ้า ก็แล้วแต่ผู้มัก
เสียงแกงเสียงขาวดี
เอา กวางลงไปตั้งหันตีกวางใส่เอา
ข้อบ่ ก็ข้อบ่อันนั่น
เคาะป๊อกป๊อกไป
น้ำเงินน้ำทองน้ำกินน้ำอยู่คิดอยากรวยกว่าหมู่มนุษย์โลกโลกาเปลี่ยนก็ด้วยตนาคนเฮาเมามืดมีเท่าไรแห่งคืดอยากมีตื้มมีแถมเต่าหงอกหัวแซมบืนตายหมายใส่โลภน้ำหน้าน้ำให้สับสาวเศร้าตายมีเท่าไรกะว่ามันบ่หลายเงินทองของฝากรวยเท่าไรแห่งอยากรวยตื้มคนเฮา
เนี่ย โอ้แม่มาล่ำแล้วแม่มาล่ำแล้ว
เท่าเท่าไรแห่งเมาคิดอยากมีเงินหมื่นบ่กินน้ำสิกินมีแต่อยากแนวเดียวทางสวรรค์นิพพานหอดเพิ่นบ่อยากเหลียวยานเพิ่นตัวเพิ่นหลอกโอ้ยน้อแม่ได้ยินคนอื่นบอกให้ไปวัดไปว่าไปจากสีวันหน้าโลดว่าเอาหูตรงส่วนไปโคกไปตรงไว้พ่อปานหยังบัดไปนั่งฟังธรรมพระสูงองค์ข้าเจ้าฟังเพิ่นเทศเพิ่นเล่ากะจมปวดเดี๋ยวหลายลูกขึ้นส่งสิตายปวดขาปวดแข้งนี่ก่อนอยากของ
เลี้ยงแม่ค่ะ
นี่เอาลำเจเจละวันละซ้ำนี่ละ
คนเฮา อืม
มันจังบ่มันจังบ่ยาวจังจัง
บ่ต้องล้ำหลาย
บ่ต้องให้ล้ำ
เป็นตาฟัง
เอาพอพอพอ
หลาย
บ่ต้องลำ
มวลมวล
เออ
หลาย
แซ่บ
ให้เอาจักท่อนนี่ยังแต่ละก่อนนี่
ๆบัดนี้ขั้นก่อนศีลขั้นก่อนศีลกะ
กันทอนทอนละก่อนน่ะ
มา
คนกองเฮาเกิดมามีศีลทุกหมู่มนุษย์เกิดบ่มีคนล้ำเด้พอ
เออ
วางมึง
มนุษย์เกิดมาสู่โลกตุ่มพุ่มดินพระองค์ว่ามีศีลถูกคนไม่ปอด
ลูกซ่อมแค้นแล้วนี่จังสิไปหาอยู่เฮียนเลย
ศีลนี่ล่ะเป็นยอดแห่งพระศาสนาตัดความโลภโลภะห่วงแหนทุกอย่างคุณแม่เอ๋ยเปิดมาค่าสว่างซ้ำละกิจใจประกันทุกขภัยสินความลำบากแต่ว่าคนส่วนมากบ่รำริตีตองรู้แต่ว่าเจ้าของเป็นคนโจโกคนเฮาเกิดมางูหลงทีหลงทางบอดบ่บอดกับฟางหนาปานเสียตาบถือมีถีความหยาบเป็นทีห่วงแหนบ่ได้คืนสู่แดนเมืองพุ่มมุมฟัง เกิดมานอนมานั่งมาอยู่มากิน
เนี่ย เนี่ยความแบบ
ผู้หลังคนบ่รู้จักหอดสินนึกหนาสาโหด
เนี่ย
บ่รู้คุณรู้โทษกาละเทศาถือมิถีบัญญาเป็นของบ่แน่แนวศิลากสิแกลงสู่โลกีทิมจะที่ประเพณีศาสนาพระเจ้าคำพระองค์ท่านเราวาศิละสีลังโอ้ยนอพ่อพาเพิ่นเทศให้ฟังกะบ่จำบ่จือฟังกะฟังซื่อๆฟังเสียวฟังเสยบ่รู้จักหยังเลยมีแต่กินกับขี่หามหยังแน่ข้อนี้คำว่าป่านาบัดเห็นเนื้อเห็นปลาบัดยังหิวแห่งอยากอาทีนานี่หากบ่ให้รักของเขาส่วนกะมีบ่อยเอาเสพเมียผู้อื่นมันเป็นไปอย่างซี่ล่ะแม่ ก่อน ลำสมัยแต่กี้ ลำจังบะเมื่อนำบ่อคันเมื่อนำคันสำลีดบ่คันผีเมื่อนำนองบัดศิลาเด้เนี่ยค่ารถลิดบ่ให้เสียค่าเหงื่อลิดบ่ให้จ้างน้องสิตายสิตายซะนอเป็นสร้างห้อยเอละวันห้อยเอละวันห้อยให้อายขี้ไตเป็นรถสานอแท็กซี่แท็กซี่คันพอให้อายเหม็นขี้เมื่อน้องสิพาไปสร้างบ้านสว่างว่าลีทั้งตำบลชุมแพบอลเพิ่นตำสานอนาห่างห่างตาคนงามเอออย่างสิเราตื่นสมัยเก่านะแม่
อืมจังซี่ นี่แหละพูดแหละเอาไปฮอดลำล่าพุ่นแหละ
สมัยเก่าแก่
เออเก่าอีหลีเดี๋ยวบ่แม่นเก่าเล่น เสียงดังฟังจาก
คือสำลิด
ซื้อสำลิดสำลิดบัวโคกลัง
โอ้
กองเชียร์เข้ามาพี่ครับบัด
สำลิดสิทธิโสภา
กองเชียร์เข้ามานั่งฟังอยู่พี่ครับ
มันบ้าล่ำเยอะล่ำยก
ไอ้ขึ้นติดพึ่งได้เลย
ไปพุ่นเหเอาพุ่นเหล่ำพุ่นเห
เอาทั้งใด
พุ่นน่ะ เพิ่นจะไปสอบไปถามอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยหัวเขากับบ่ดีดอกอีพอยจุกจักจุกจัก
เอ้ยมันสลาซะแล้ว
คนอายุเจ็ด
เดี๋ยวนี้มันมันมันอยู่ในโลกสลาโลกหัวแจกเด้เลย
คนอายุเจ็ดสิบปีแล้วเนาะเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเนาะอีพ่อปีนาก็เจ็ดสิบสอง
เสียงเสียงเสียงบ่ตก แต่ความ
เออตายตายพี่ป่วยเด้
ใจข่อยดอกอายุเจ้า